เอาละครับสวัสดีคุณกันด้วยนะครับผมในเกม Roblox ของเมล Blox Fruits นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้อยู่ในเป็นผลจำนวน50เวลโนด EP ที่ 13มันแล้วนะครับผม ซึ่ง EP นี้ครับเราก็จะแจกรหัสกันเหมือนเดิมนะครับจะเป็นรหัสที่300นะ ซึ่งคลิปนี้เราก็มาแจกพวกของต่างๆนะครับผมก็ไปดูกติกาได้เลยผมไปโอเคครับผมเริ่มแจกผลพระกันนะผมก็กติกาก็ง่ายๆนะครับผมก็คือกดไลค์กดติดตามให้ผมนะผมแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซของตัวเองมานะผมก็ ชื่อเฟซของตัวเองหรือช่องทางการติดต่อนั่นเองนะผมโอเคเราไปดูคลิปกันนะผมไป เดี๋ยวก่อนไปดูคลิปนี้วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตันมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน Deviantshop ร้านขายกล่องสุ่มไก่ตันและรหัสไก่ตันราคาถูกตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับคริสต์มาสลดราคาทางร้านมีสินค้าแนะนำดังนี้สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน V1 ราคาเพียง10 point เท่านั้นมีโอกาสได้ถาวรไปเลยยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน V2 ราคาเพียง49 point ได้ไก่ตันถาวรไปเลย 100% นะครับผม ยังไม่หมดยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียง20 point มีโอกาสได้ Robux ไปเลย 22,500 Robux นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มทางร้านยังมีจำหน่าย ID Level ตันผลตื่นราคาเพียง69 point เท่านั้นยังไม่หมดอีกยังมีกล่องสุ่ม Dark Blade ราคาเพียง20 point สามารถลุ้นรับดาบโยรุไปได้เลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีไก่ตัน6หมัดผลตื่น 100% ราคาเพียง79 point เท่านั้นบอกเลยว่า 100% จริงๆนะ Deviantshop ยังมีแฟนเพจและเว็บไซต์อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับจุบมั่ว โอเคมาแล้วก็ได้ผลมาแล้วนะครับผลเป็นผลแรกคือผลยางนะครับผมหรือว่าผล ยาง <laughs> ผลยาง มาแล้วกินแล้วกัน มาแล้วก็ฟาร์ม quest แรกดีกว่าใส่คูณ2ให้เรียบร้อยแล้วก็ฟาร์มไปเลย เป็นการแต่งตัวที่โง่มากเลยสำหรับคลิปนี้ แต่งตัวไม่มีความแบบสวยงามเลย <laughs> แต่งตัวเป็น Noodโอเคมาแล้วเวล10แล้วตอนนี้เราก็ไปที่เกาะลิงนะครับผม ซึ่งในพวกนี้ก็อย่างที่ว่าครับมัน quest มันอยู่ไกลมากแต่ละตัว มาในฟาร์มน้ำเป็นพิเศษแล้วผมมานับ quest ที่2จากเกาะลิงนะผมก็ quest นี้ไปตีกอริลลานะผมก็ชิวๆครับมัน quest นี้ง่ายครับ quest นี้ตีไปเดียวก็เวลขึ้นแล้ว โอเคครับพอเวล24แล้วก็มาตีบอสนะผมก็ จนผมเลเวล29นะครับผมก็ขาดเลเวลเดียวนะ โอเคพอผมเวล30ผมก็มาตี quest ตรงนี้ต่อเหมือนเดิมครับ เพราะไอ้ quest ยังไม่หมดไงผมเวล32แล้วก็ไปที่เกาะกลางเกาะเพื่อจะไปซื้อหนังสติ๊กนะครับผมเป็นหนังสติ๊กเอาไว้รวมมอนเวลาแบบฟาร์มได้จะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ โอเคแล้วก็ตีไปเรื่อยจนมาที่เกาะบากี้แล้วก็ตีฟาร์มไปจนเวล36แล้วตอนนี้ โอเคแล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยจนเวล48แล้วก็เวล50กันแล้วนะครับผมโอ้โหอย่างรวดเร็วนะครับ มาแล้วมาสุ่มผลกันดีกว่าผลที่2เป็นผลลายนะฮะ สุ่มไปเลยเชิบ วิแล้วผลที่ได้ก็คือผลไฟนะครับผมเป็นผลของเอสเหมือนเดิมนะ ได้ผลไฟโคตรง่ายผลไฟโอกาส drop โคตรเยอะเลยอะโอกาสที่จะสุ่มได้โคตรเยอะ มายิงไปเลยโอ้โคตรเท่ ผมก็ฟาร์มที่เกาะบาร์กี้เหมือนเดิมนะครับผมก็คือผมก็ รวมมอนอย่างนี้นะผมก็ใช้ skill ยิง skill แรกไปคือมันแรงมาก skill แรก มันแรงมากจริง ผมเวล3ผมพอเวล55ผมก็มาตีบอสนะครับผมบอสมากี้เองนะครับผมก็ชิวๆครับผม แล้วผมเวล59นะครับอีกแค่ quest เดียวแล้วก็พอเวล60ผมก็มาตีที่เกาะทะเลสาบนะครับผมจนเวล43 73แล้วตอนนี้ นี่เวล75เรา quest ที่2นะครับผมมา quest ที่2ไปเลยโอเคแล้วก็รวมมอนตีเหมือนเดิมฝั่งนี้ก็มันไกลก็จริงแต่ว่ามันรวมมอนง่ายกว่านะครับ มันมีมอนเยอะกว่ามันก็ quest น้อยด้วยแหละ มาเขาแค่6ตัวเองตัวเนี้ย โอเคเวล90นะครับผมเราไปเกาะไอ้ขอหิมะพอเราไปเกาะหิมะผมเวล93 98นะครับผม ผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆครับจนเวล100นะครับผมโอ้โห ผลที่3อีกแล้วนะผลที่3นะจะเป็นผลอะไรนะผมมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาสุ่มไปเลย ผลที่3ก็คือผลบาร์กี้นะครับผมมาเรากินไปเลยครับเป็นผลไม่ใช่สายโลเกียแต่ว่ามอนจะตีไม่เข้าถ้าใช้ดาบนะครับ โอเคนี่มา ฟาร์มต่อ คือบอลมันตีผมไม่เข้าผมก็เลยฟาร์มง่ายง่ายหน่อยนะครับแล้วก็ cooldown skill มันเร็วด้วยนะสำหรับผลบาร์กี้นะ แล้วพอผมเวล105ผมก็มาตีบอสนะครับผมก็ บอสยีตินี่นะครับได้ของได้อะไรได้ของ drop อะไรไม่รู้นะเอาไปทำอะไรได้นะ ลินพันโอเค อันนี้เวล132นะครับผมแล้วก็มาซื้อสักไอ air jump นะครับชื่อตอนนี้มันชื่อ air jump แล้วก็ฮาคินะครับผม อีกยันหนึ่งเลยก็คือ Flash Step นะครับหรือว่าโซวันเอนะครับผมมา ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของโคตรแพง แล้วผมก็มาที่เกาะไอ้มันเรียกเกาะมารินฟอร์ดใช่ไหมผมก็มาตีบอส3ด่านนะครับผม ก็มีคนมาช่วยด้วยซึ่งใครก็ไม่รู้อ่ะมาสุ่มมาเจอ เรียบร้อยครับเป็นเวล136 37นะครับผมโอ้โหเวลขึ้นเร็วโอเคผมได้ผ้าคลุมแล้วจำเวล140นะครับ ผ้าคลุมมัน drop เฉยเลยนะฮะโอ้โห drop ดีมากโคตรชอบผ้าคลุมนี้ มาผมก็ตามไปเรื่อยจนเวล147นะโอ เคครับตอนนี้เวล150แล้วนะครับผมลามสุ่มผลปีศาจอีกแล้วนะครับผมโอเคมาวันนี้ได้ผลที่4ป่ะลืมละ มาสุ่มเลย ชึบ ผลที่4ก็คือผล diamond นะครับผมก็ใช้ได้อยู่ผมไม่ได้เอาไปฟาร์ม ผมไม่ได้เอาไปฟาร์มแบบพวก quest มอนผมมาตีบอส มาแต่ว่ามันก็สู้ยากอยู่อะมายิงไปเลย ชึบ ลูกติ โป้ง โอเคตอนนี้เวล155นะครับผม มาผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับสำหรับ quest ตรงนี้นะ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะกว่าเวล200นะครับ ตอนนี้เวล198นะครับผมก็ ขาดอีก2เวลนะแต่มอนไม่เกิดย้ายเซิร์ฟบอสไม่เกิดเฉย มาย้ายเซิร์ฟมาแล้วก็ตีนทุ่มไปเลย เตะลูกเตะโคตรแรงอ่ะแต่มันกากมากเป็น cooldown โคตรนานเลยจริงๆ cooldown อย่างนาน cooldown โคตรนานเลยมา อีกทีนึงไม่ตาย ผมตายเอง โอเคมากลับมาล้างแค้นต่อลูกเตะนี่ โอเคครับตอนนี้วิว200กันแล้วนะครับผลที่4นะครับผม จะเป็นผลที่4ผลที่5วะผลที่5ดิ มากินเลยนะครับผมเป็นผลสปริงนะครับผม มีท่ากินโห ชื่อผลสปริงยัง cooldown เร็วแต่มันผลกากแต่ cooldown เร็วดีผมชอบ โอเคผมก็ฟาร์มตี quest แรกจนเวลตอนนี้เวล277นะครับผม ภายใน quest เดียวจะไปรับ quest ตีบอสที่เกาะอื่นละ ชื่อไปรอครับตอนนี้เวล221นะครับผมก็ ไปเกาะไอเกาะคุกเลยนะครับผม แล้วก็มาตีตรงเกาะคุกนะเอฟตีไอ วาร์เดนนะครับผมเวล230นะตอนนี้แล้วก็มาตีบอสฟาโลนะครับผมก็ ชิวๆครับผมมี3 skill แล้วนะครับ cooldown เร็วด้วยนะครับ แล้วต่อยไปเลยครับตอนนี้เวล134 35นะครับผม มาก็ผมก็ตีไหมแล้วจะเวล103ตัว240นะครับ โอเค quest ต่อไปก็คือ quest ตีโดฟามิงโก้นะครับผมมาเรามาตีโดฟามิงโก้กันดีกว่านะครับ ตัวโดฟามิงโก้ก็สู้ง่ายๆนะครับผมหลบ skill มันได้นะครับ แล้วก็เวล250นะครับเราสุ่มผลที่6นะครับผมผลสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับ ผมเอาตัวหลักผมเอาตัวรองผมมาสุ่มให้นะครับ ก็เลยได้ผลทรายมานี่ครับเป็นสายโลเกียนะครับ มาเราก็ให้ไปเลยนะครับผมมาให้ไปเลยเอาไปดิเอาไป โอเคแล้วก็กินเลยนะครับผมมา ไปกินกันดีกว่า ชืบมาแล้ว มาเรามากินผลนะครับผมผลทรายนะครับผมมากินเลย งำงำงำโอเค ผลทรายนี่อย่างโอ้โห skill อย่างกากเลย มาผมก็ตีเรื่อยๆจนเวล250นะครับผม คือเรื่อยๆจริงๆอ่ะคือแบบกว่ามันจะตาย <laughs> กว่ามันจะตายอ่ะโคตรนานเลย ผมก็ตีมาเรื่อยจนเวล267นะครับผม นี่ผมก็ตีบอสไอ้วารี่เหมือนเดิมนะครับผมจะตีทุกบอลทุกบอสเลยนะครับ นั่นแหละครับ โอเคผมก็มาตีบอสฟลามิงโก้เพราะว่ามันเกิดนะครับมันผมเลยมาตี นี่มันไงโคตรเท่อะผลทราย โอเคตอนนี้เวล283นะครับผม แล้วก็เวล292นะครับผม โอเคแล้วก็มาตีบอสฟาโลนะครับไม่โดน มา skill X เชิญโดนเต็มหมดเลย โอม โอเคเลเวล296นะครับผม มา quest สุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับคือ quest ตีโดฟามิงโก้นะครับผมมา แล้วก็ skill Z ไปเลย skill X ต่อได้ตายปะ ตายยังมาตายเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เวล300กันเลยนะครับผมสักทีนะโอ้โหสุดยอดจริงโอเคครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามนะผมแล้วก็ติดตามครั้งต่อไปนะผมโอเคครับเจอใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย
ทำตัวเสลอคิดว่าหล่อมากมั้งทำตัวสะทุนคิดว่าเท่มากมั้งบอกว่าตัวเองดีอย่างงู้นดีอย่างนี้กูถามหน่อยทำแบบนี้คิดว่าหล่อมากมั้งโถไอ้กระจอกคิดว่าเจ๋งมากมั้งสัตว์บอกกูเฮียเออมึงดีมากมั้งมีดีแต่พูดคำสรุปการกระทำเขาขี้หนูโถไอ้หอกคิดว่าหล่อมากมั้งเอากูไปพูดคงสนุกปากอะอยากจะเข้าเฟรมแต่กูหยุดฉากอะมึงเป็นได้แค่ตัวประกอบไม่มีวันเจอคำตอบเพราะยังไงกูก็สุดกว่าอยากเก็บความลับแต่สุดหลุดปาก